เราจะเห็นเลยว่าตอนนี้สังคมดราม่ามากเลยนะคะว่าไม่กลัวโควิดอะกลัววัคซีนอะ กลัวว่าฉีดวัคซีนแล้วจะมีอาการมากๆทั่วโลกฉีดซิโนแวคไปแล้วเกิน200ล้านโดส ทั่วโลกฉีดวัคซีนแอสตราไปแล้วคาดว่าเกิน100ล้านโดสละ เพราะฉะนั้นเราไม่ใช่หนูตะเภาค่ะแล้วประเทศอื่นมีอาการข้างเคียงเหมือนเราไหมโอ้โหยิ่งกว่าเราเยอะค่ะแต่เขาไม่ออกมาดราม่ามากแล้วเขายอมรับในอาการข้างเคียงว่ามันย่อมเกิดขึ้นได้เขากินยาเพนิซิลลินเขายังแพ้เลยเขายอมรับว่ามันเป็นได้ใครจะไปรู้ว่าใครจะแพ้เราบอกว่าเฮ้ยถ้าเพราะว่าฉันกลัวอาการข้างเคียง1 ในแสนเนี่ยนะบางคนบอกว่างั้นฉีดคนอื่นก่อนละกันแล้วฉันขอฉีดเป็นคนสุดท้ายนะคะ ไม่ว่าท่านจะฉีดเป็นคนที่เท่าไหร่นะหรือถึงขนาดภูมิคุ้มกันหมู่เกิดขึ้นฉีดเกิน 70-80% ของประเทศแล้วท่านก็ยังเป็นคนที่เสี่ยงต่อการติดโควิดอยู่ดี อาการข้างเคียงของแต่ละวัคซีนมีความแตกต่างกันแอสตราเซเนกาเนี่ยมีอัตราการเกิดอาการข้างเคียงเนี่ยประมาณ 70-80% นะคะงั้นใครฉีดเนี่ยให้เตรียมใจไว้เลยจะมีไข้สูงได้จะมีปวดบวมแดงร้อนจะมีปวดศีรษะบางคนท้องเสียบางคนอาการคล้ายหวัดบางคนเหมือนจะตาแดงแต่บอกเลยค่ะว่าทุกคนปลอดภัยแล้วก็ไม่มีอันตรายและสิ่งที่ได้คืนมาคือภูมิคุ้มกันโรคอย่างดีนะคะ อันนี้คือของแอสตราเซเนกานะคะไม่อันตรายและให้คาดหวังว่าจะมีนะคะคราวนี้มาถึงซีโนแวคบ้างซีโนแวคเนี่ยเป็นคนละลักษณะวัคซีนเป็นคนละลักษณะส่วนประกอบแตกต่างกันอัตราการแพ้พอๆกันคือ1 ในแสนเหมือนกันนะคะเพราะนั้นต้องเฝ้าดูอาการหลังฉีดครึ่งชั่วโมงเหมือนกันนะคะ แต่ซีโนแวคเนี่ยจะมีไข้น้อยมากมี 20% ที่มีไข้และส่วนใหญ่ไข้ต่ำๆสบายๆชิวๆแต่ซีโนแวคเนี่ยจะมีอาการอันหนึ่งซึ่งมักจะพบในคนอายุน้อยๆหน่อยนะคะแล้วชอบพบในผู้หญิงมากกว่าผู้ชายนะคะก็คืออาการเหมือนชาๆเพลียๆมึนๆนะคะมักจะเป็นอยู่ประมาณ 1-3 วันถามว่าเป็นบ่อยแค่ไหนนะคะฉีดไปประมาณ 1,500,000 คนเนี่ยพบประมาณสัก 200-300 คนก็คือ20 กว่าคนต่อแสนน่ะ คนไทยทั่วไปนะคะมีโอกาสเป็นโดยที่ตัวเองไม่รู้ตัวด้วยซ้ำนะคะว่าตัวเองไปรับเชื้อมาหรือเปล่าอยู่เฉยๆนั่งอยู่เฉยๆนะคะมีโอกาสเป็นโควิดแล้ว1 ใน 100เมื่อเป็นโควิดแล้วมีโอกาสตาย1 ใน 100แล้วยิ่งถ้ามีโรคร่วมเป็นผู้สูงวัยด้วยมากกว่านี้นะคะเป็น2 ใน 100หรือ3 ใน 100นะคะดูความเสี่ยงละกันนะและ1 ใน 100นี่เป็น1 ใน 100แค่วันนี้นะถ้าสะสมไปเดือนหน้าอีกเดือนหนึ่งอีกเดือนหนึ่งโอกาสเสี่ยงก็เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นนะคะถ้าปล่อยมันระบาดอย่างเงี้ยแต่ถ้าฉีดวัคซีนท่านมีโอกาสจะเกิดอาการรุนแรงผลข้างเคียงจากวัคซีนคือประเภทแพ้วัคซีน1 ในแสน 1 ในแสนนี่รุนแรงนะคะแต่ฉีดยาแก้แพ้แล้วหายทุกคนไม่มีใครตายมีโอกาสเสียชีวิตจากวัคซีนจริงๆเลยเนี่ยนะคะในประเทศไทยยังไม่มี แต่ในต่างประเทศมีโอกาสเสียชีวิตจากวัคซีน1 ในล้าน เพราะว่าคนที่เขาบอกว่า1 ในล้านเนี่ยเขาเสียชีวิตจากโรคลิ่มเลือดที่เกิดในสมองอุดตันตามหลังการฉีดวัคซีนแอสตรากับวัคซีนจอห์นสันแค่นี้ฟังแค่นี้เราตัดสินใจได้ไหม
การฉีดวัคซีนครับ